แบบนี้วันที่20ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่29ที่ข้าพเจ้าในกรวิเิญญมุขถวายเสียงสวดสาธยา,ารพระสูตรพระปิตและมันต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาจารยาา์ิยบูชาแดกูบาอาจารย์ทั้งหลายพอาจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัคระพระยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเถิด <c oughs> บทที่หนึ่งสมันตาจาักกาวาเวสุอัตตาลาขนันตุเทวตาธรรมะมังสุมุมิลาชัสสุนันตุสักขะโมขะทังสักเกกามีจะรูเปสิริสิขะรัตเตจันตะิเขวิมาเนทีเปรตเถจะคาเมตะลุวะณะขะหะเนขเหหวัตถุมหิเขเต กุมมาจัันตุเทวาชลทะละวิ네สะมยักขาทันหัมหะนาคาทิติทันตาทติเกยะมุนิวละวะจะนังสาทโวมีสุนัตตุธรรมะสาวนกาโรอายามระทันตาธรรมะสาวนกาโรายะรัพันตาธรรมะสาวนกาโรอายามทะพันตา บทที่2นะโมตัสสะภวตัวหัตโตสมมาสมพุทธะนะโมตัสสะภวตัวหัตโตสมมาสมพุทธะนะโมตัสสะภวตัวหัตโตสมมาสมพุทธสะบทที่ 3. พุทธังสรารนังขชามิทำมังสรารนังขชามิสังฆังสารนังขชามิทุติยัมปิพุทธังสรารนังขชามิทุติยามปีทำมังสรารนังขชามิ ติยามปีสังขังสารนังคาชามิตะติยามปีพุทธังสารนังคาชามิตะติยามปีธรรมังสารนัง네คาชามิตะติยามปีสังขังสารนังคาชามิบทที่ส SO ี eh ่นาถมสารนังอัญงพุทโธเมสารนังวาลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติมีหุนตุสัพภธานัตถิเมสารนังอัญงธรรมูมีสารนังวาลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติมีหุนตุสัพภธา นาทีมีสารนังอันยังสังคูมีสารนังบาลังเอเตนะสัจจะวาเชนะโสนติมีหนตุสพธาบทที่ห้าเอวามีสุตังเอกังสมมัยยงพภะวาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตุสมิงมหาวณีมหาตาพิขุสังเคนะสติงปัญจมัชเชหิพิขุสเตหิสภะเหวะอ拉หันเตหิทัสหิจะโลกาทูหิเทวตา เยยุเยนะสันติปานิตาหติพระควัตนานั้น <c> ท <oughs> ศนายะพิขุสังขจะอัถโคจะต,ตุนนังสุทาวะสากะยิกานาังเทวนานังเอตะท่าโหสียะยังโคพระควาสังเกสิสุวิหารติกาปิละวัตถุสังมหาวานีมหาตาพิขุสังเกนะจะทัง้งปัญจมัตเตหิพิขุสังคเตหิสัต เทเหิวะอรหันเตหิท่าสหิจะโลธาภูเหิเทวตาเยยุเยนานัสันต,ติตตาโหติพระควาต,ตังท่าสนานยาพิขุสังฆาจยันูณะมะยัมปิเยนะพระควาเทนุป,ปะสังกะมียามะปะสังกะนิตวาพระควาโตสันติเจปันเจก,กะคาถาภาเสยามาติกาถาโหตาเทวตาเยยะพาติ นะมาภาลาวาปุริสโสปันทาชิตังวาภาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาภาหังสเมนเชยะเอวะมีวาสุทาวาสเวสุทีเวสุอัตตะละหิตาภะคะวตโตปุระโตปาตุละหางสุอะทะโหตาเทวตาภะคะวตาวตนังอะพิ วะเทตวาเอกมันตังหันถันสุเอกมันตังทิฏฐาขูอเอกเทวตาภะคัลโวสันติเกอีมังคทังอภาสิมหาสัมโยปวะนัสัมิงเทวกายาสมาคตาอาคตะมัตถ์อีมังธัมมะสัมยังทิขตาเยวะอปะละชิตะสังคันติอัฐาขอปาราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคัทัง อภาสรตันตะละพิฆาโวสมาทะหังสุจิตตังอันตะโนโอชุชุกะมดกลางสูงสาละทีวะนัตตานิคะหีตวายินทะลิยะนิลักขันติปัตถิตาติอ,าอัทาคูอปาลาเทวตาพ้าควโตสัตติเกาาอีบังคาทังอภาสีเชวตวาลีหังเตตวาปาลีลังบิทะลีหลังโอหันจะมะ เมชาเตจะลันติสุทาวิมาลาจะขุมาตาสุทันตาสูสุสนาคาติอัทโคอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเจีมังคาทังอภาสิเยเจจิสุโทสะรนังคัตตาเสนาเตสะมิสันติอป,ปายะมูมิปะหายะมนุสังเทหังเทวกายยังปะลินปุเรสันติติ อาทาโคพาวาพิกุอามันเตสิเยยุเยนพิขเวทัศส,สุโลกะทูสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตะคาทาตังคะสนายะพิกุสมัญจะเยปิเตพิขเวอหสุปติตะทันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวตานังเอตปารามาเยวะเทตะ ตาสันติปฏิตาอะเหสูงเสยะถาปิมายังหังเอตะละหิเยปิเตพิขเวพระสันติอาณาคตาทันตานังกาลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวานานังเอตะปาลามะเยวะเทวะตาสันมนิปติตาพระวันสันติเสยะถาปิมายังหังเอตละหิอากิสิกานิพิขเวเทวะกายานัง นามานิยสะยิสะมิคิขเวเทวกายานางนามานิเทสะมิกิขเวเทวกายานางนามานิตังสุธาธะสาธุกังมานาสิกาวโลธะภาควันสัมิติเอวัมพันเตติโหเตพิขเวพระควโตุัมจะโสสุพระควาเอตะทะโวจะสิโลกะมนุษย สัม,มิยัตถากุมมาทันตะสิตาเยสิตาคีเิคัมพลังปะหิตันตาสม,มาหิตาภูถูสีหาวะลัตดีนาโลมาหังสาหิสัมพุนโนอาทะตะมะนะสาสุทธาวิปะสสนะมาวิลาพิยโยบัญจะสม,มะเตปัญจาวาวณีกาปิละวะทะเวตโตอมามันตายิสัทธาสาวเกสารเนรเต เอวากายาอภิกันตาเตวิยหนาถะพิฆวงังเตจะอันตะปะมะกาลุงสุตวาพุทธสะสารนังเตสะปะตุละหุยานังอะมะนุสานะทัสนังอะเปเกตะสะทันทักุงสหัสสังอาาัตตะตันจะลิงเตสะตังเอเกสหัสสนังอะมะนุสานะมัทธสูงอะเปเกนันทะทัก ที่สัสพาพูุ้พาอหุงตันจะสัพพังอภิญญยะวะวะขีตาวานะจกกักขุมมาจัโตัวอามาันตยิสัทธาสาวกเกสา,กา,สา,การะเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชาถาพิขโวเยโวหังกิตตะยิสมิขิลาหิอุปอุพโสตันจะสหัสสา,ายักขากุมมากับปิละวัตถวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสสชินโนโมทามานาภิกามุพิโกนาสมิติงโกนังจาสหะสาเฮมะวตายัะขานานนตันนีโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสสชินโนโมทามานาภิกามุพิโกนาสมิติงโกนังสาตะตาคิลาสติสหะสหายัขานานนวันนีโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสสชินโนโมทามานาภิกามุพิโกนาสมิติงโกนังอิเตเต โสภะสะสะหัสสายักขานันตะวนีโนอิทธิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทรมนาพีกามุพิ่คุณัสมิติวันังเวสันติยาปจสะสตายักขานันตะวันีโนอิทธิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทัมนาอภิกามุพี่คุณนงสมิติวันังภูมิพิโลราชาขายโกเวรุปัสสะนิเวสานังพิโยนังสัตสะหัสสังยักขานัง ปะยิปุลาสติภุมิพิโลราชาิกโกโซโปะคาสมิติงวะนังปุลิมันจะที่สังราชาท,ะทะัตรัฐโถปัสสาสติคำพันธานังอธิบติมหาราชายาสส,สิโสพุทตปิตตสพระห่าวอินทะนามาพระรัตพระล่ะปทธิมันโตชิติมันโตมันโตยาสสิโนโมธรรมาพี่กมพิวนงสมิตริงวนัง าคินาทสังราชาวิรูปโขปัสปะสติกลุมพันธนังอธิปติมหาราชายาสิโสอุตตปิสภะมหาวูอินทนามาพรัพลาอิพิมนโตชุติมตโตนาวันโตยัสสินโนมุธมนาพี่คุณนางสิินติงมานาปจะที่สังราชาวิรูปโคปะสสะสติอะนาคนังอาธิปติมหาราชายาสิโส อุตตปิสภพพะพาหะโวอินทะนามาพระลัตพระลาอิทิมันโตชุติมันโตมณามันโตยัสสัสิโนโมธทะมานาพิกะมุิวกระนางสมิงวันังอุตตลาจจะที่สังราชากูเวโลตัปปะสาสติยะขานังอาทิปติมหาราชายัสสัสิโสอุตตปิสัพพะพาหะโวอินทะนามาพระลัตพระลาอิทธิมันโตชุติมันโตมณามันโตยัสสัสิโนโมธทะมานาพิกะโมผิวกระนาสมิงวันัปุริทัสสัตลงทัตตะรัตโธ ทักคีนีนะวิรูปะโกปัจจิมีนะวิรูปโคกุเวโลอุตตะลังยิสังกิต,ตาโลเตมหาราชาสัมันตาจารุโตัวทิสาทัลทลามหา,ท,าทันทาสูงวาเนกปีละวัฏภเวเตสิมายาวิโนทาสาอาคูวัจานิกาสาัธามายากุเวทูเวทุนะวิทูจะวิทุโตสห จันทนากามัทัสโสจะกินนุคันถุกิพันถุจะปะนาโทโวปูปะมันชิโยเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสีโนจะคำพันโทนาฟาราชาสะโนสโพอาคูบันจะสีขาจีวะติพาลูศริยะวัชสาเอเตจัณเนจะราชาโนคำพันธาสหะ ลาชูพิโมทะมานาอภิกุกามูพิกูกากนาสมิติงวานังอาทาหูนาสะส,สะนาคาเวลาสาสหัตตันจักกากระปรัตตะลาอาหูปายาคาสหัตยาธิพิยามุนาอาทัตถาจะอาคูนาคาสัตสิโนเีลาวนโนมหานาคูโซปคาสมิติงวันังเยนาคาลาเชสหัสหาสหาหัรติ ทิพาชิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายะยะสาเตวิณทันทะปันตากิตตะลาสุปันนาอิติเตสนามังอภายยันตาธานาครา,าชานมามสติสุปันตโตเขมะมะกาสิพุทโธสนานทาหิวาจาหิอุปะมะอันตานาคาสุปันนาสารณนะมะกลงสูพุทธังคิตา วชิราหันเถนาสุมุนทางอสุลาตาระพัควตารลพัตตาโลวาสสเ,สเตอิทิมันโตยสะสิสโนกาลันกันชามหาอภาิมาอสุลาธานาเวสา,สาสาเวปิจิติสุจิติจะปหาราโทณมุจีสหกันจะพระลิปุตตะนังสเพเวโรจนามกาสันนหิตาวาพระลิมเสนัง ลาหุพัทธมุป,ปะขะมุงสะมะโยธานิพัทธันเตทิขุนังสัมติงบะนังโอปะเเทวาปทิทวีจะเตโชว,วาโยตะทาขะมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมโจะยักษะสาสหะมีตากรุณากายีอาคูเทวายักษะสีโนทัศเตทัศทากายาสัพเพนานัตตะวณนนีโน อิทิมโตชุติมโตวนาวันโตยัสสินโนโมทามนาพิกามุพิบุณัสมิติงวันังเวนทูลจะเทวาสหะลีจะอสะมาจะทูเวยะมากันทัศสูปนิสาเทวาจันทมาหูประกีตาสุริยัสูปนิสาเทวาสุริยะมาหูปุละกีตาลักขันตานิปุรกีตาวาอาหูมันทะละภกาวัสูนังวัสสัตวโวเสโท,ทสักโกปคาปุริทนทะโท ถ้เิเตท้าสทากายาสะเพนานันตะวณีโนอิท,ทิมันโตชิติมันโตวน,นาวันโตยะสัสสิโนวัฒมาน,นาอภิกระม,มงุงพิ่คุณังสมิติมังอาทาคูสหะคูเทวาชลัตมักขีสิกขาปิวะอริทากาจะลาชอจะอุปมาอุภณิพา,พาสีโนบาลูนาสหะธรรมะจะชันจุตาจะอภเนชากาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคูาควัสสเนสีโน ท้าเ,เตทาสถากายาสะเพนันตะวณีโนอิทิมตโตชุติมตัววดัดมันตยัสสินโนโมธรรมนาคิกมุสติวน,นาสมนะสมะมหาสม,าสมานามานุษามานุสตามาทักษาปัทูสิกาอาภูอาหูมะโนปัทูสิกาอาถาภูหะระโยเทวาเยาจะโลหิตตะวณีโนปะละคามหาปะละคาอาภูเทวายาสัสสิโน ทัาเสตเตถ้าสั thagaya สเพนาตะวนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสัสิโนโมทามานาพิกรมุบิคุณาสมิติวันังสุกากะลุมหาอรุณาอาวุเวสะนะสาสห์โพธะทักขจัหาปักโมขาอาทูเฮวะวิจักขนาภาษามัตตาหาละคชามิสกกายะยะสัสิโนะทะนะยังอาขา ภสชนโนโยทิสาอาภิวสาสติท่าเสเตเทัสทากายาสัพเพนานทะัตะวันินมอิทิมโตชุติมโตวนาวันโตยะส,สัสนโนโมทัมานาพิามูพิคนังสมิติมณังเคมิยาตุสิตายามากันทะกายะส,สัสนโนสัมปิทะกาลามัทสาชโชตินามาจะอาสาวะนิมาน,านาะติโนอาคูอะทาคูปะลานิมิตา ะสาเ,สเตทัาสทากายาสัพเพนาตะตะวณีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนมุธมณาเขียวมคือกุหลังสุนติปิงกน,โนั่งะสาเสติทิวะนิกายาสัพเพนานะตะวณีโนนามันวะเยนะอานันชุเยจันเนสหธา,าสหาปะวุฒาะมะขีรังโอทะพินะมะนาสวังทะขีโมทะาสะตังนาคังจันทะวะ ปสิตาติสุนะหมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสันนะกุมาโลตันโสจะโสปะฆะสมิติงวนังสหัสสะพระละหะมะโลกะนัสสะมะหาพระละหะมาพิติทิติอุปปันโนชุติมันโตสิพิสมักายโยสัสสะโส ทศเสทะถาอิสลาอาคูปันเจกะวะัสะตะวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาลิตโตปะลิวะลิตโตเตจะสพเพอภิกันเตสันเทเทวะสภะละหะมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันนหัสามันที่ยังเอทะคันหทะทะถาพันทถะ ลาเคนาพันธะมัดถุงเวเวโวสมันตาปะลีวาเลทะมาโวมุจจิตตะโกจินังอิทิตันถามหาเสโนกันทะหาเสนาปะเปเสยิปานินาตลาหะหัจจะสะลังกันตะวานังเขละวังยาถาปาวุสโกมีโคทะนะยันโตสวัชุโกตท,ทาโสปจุทาวติ สังกุโตสหัสอสะยังวเสดบันจะสพังอภิญญายะวาขิะตวานะจะขุมาตตัวอมันตยิสัทธาสาวกเการเนีละเตมาลาสีนะอภิกันตาเตวิยะถาพิขโวเตจะตามปะมะกาลุงสุตวาพุทธะส,สารนังวีตาลาเคหิปักกะมูเตสังโกลมปิอาชยุง สภเวิชาตะสังคามาภยาติตาสัสสิโนโมททันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ